ครับผมพ่อบอที Channel
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เนิน 400 หมายความว่า สูงจากระดับน้ำทะเลมา 400 เมตร
400 เมตร
อืม
ตอนนี้คือ 400 ถ้าจะมีอีก 500 ก็คืออยู่อุบล
อ๋
อยู่อำเภอ
อืม
อ
น้ำยืน
ครับผม
ตรงนั้นเขาเรียกเนิน
อ๋อ
500 ก็คือสูง
ครับผม
อ๋อ
จากระดับน้ำทะเลมา 500 เมตร
ครับผม
ตรงนี้จะเป็น ฐาน ของทหารตชดที่รักษาความ
ครับผม
สงบเรียบร้อยอยู่ชายแดน
แนวชายแดน อ๋อ
อ๋อค่ะ
ครับผมวันนี้เราจะมาล่าตัวเลข
ครับ
ตามหาตัวเลขที่เนิน 400
ตัวเลขที่จะมา 400 นี่ ก็คือตอนนี้ยังไม่เห็นภาพเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ก็คือมันจะเป็นโขดหินที่ทับกันอยู่
ค่ะ
อืม
ตรงนั้นจะมีพระพุทธรูป ปู่องค์ดำ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็จะมีรอยพระพุทธบาท เรา
ครับผม
ค่ะ
จะไปเอาตัวเลขอยู่กับรอยพระพุทธบาท โดยที่จะให้อาจารย์พินเป็นคน หาตัวเลขให้เรา
ทำพิธี
ค่ะ
ทำพิธี
ค่ะ
ครับผม
ไป
ค่ะ
ไปด้วยกันครับผม
ฝั่งนู้นเลย
ไปเข้าไปกันเลย
ขอบคุณพ่อบ่าวที
ครับ
นะคะเนาะไปตาม
บ่าวที Channel
เนี่ยค่ะ เดินทาง ไปเดิน400ด้วยค่ะใช้เวลาเดิน บุกป่าบุกดงมากเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ไป ย่างเข้าไปอีกไกลเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เพชรพารวยกะบ่เคยมาเนาะค่ะเนาะมาครั้งแรกนี่เด้อค่ะ ไปเข้าไปตามตัวเลขกันเลยเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะเพชรพารวยกับภาพมาเนิน400เนาะค่ะบุกป่าบุกดงมากันเด้อค่ะนี่ค่ะกว่าสิมาถึงมาหอดเนาะค่ะเนาะเดินมา ประมาณกิโลนึงพุ่นแหละเนาะค่ะเนาะ ย่างจาก จากปากทางมาขึ้น มาตรงนี้เนาะค่ะนี่ค่ะมาเห็นแล้วเด้อค่ะถึงแล้วเนาะค่ะเนาะ ถึงแล้วเนิน400เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะนี่เนาะค่ะเป็นโขดหินเป็นชั้นเป็นชั้นเนาะค่ะเนาะ สูงกว่าระดับน้ำ สูงกว่าระดับน้ำ400 เมตรเนาะค่ะเนาะเขาก็เลยเรียกว่าเนิน400เด้อค่ะนี่ค่ะ ประวัติคือบ่าวที่บอกเมื่อกี้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เนิน400เด้อค่ะ นี่นะคะ หินเป็นชั้นเป็นชั้น ทับกันนะคะเนาะหินเป็นชั้น นี่นะคะเนิน400มาขอตัวเลขอยู่นี่เด้อค่ะนี่ค่ะ ที่ตรงนี้คือศักดิ์สิทธิ์เด้อค่ะศักดิ์สิทธิ์ นี่นะคะเพชรพารวยก็มาครั้งแรกเด้อค่ะมาครั้งแรก มาครั้งแรกเด้อค่ะนี่ค่ะมาเบิ่งกันเด้อค่ะเนาะ มาดูกันเด้อค่ะว่า
ให้หวยแม่นมากเลยนะครับผม
จะได้ เลขตัวใดกันเนาะค่ะในวันที่1 เมษายนนะคะ
ขอตัวเลขนะครับอยู่ด้านบนก็จะมีไม้พระนาคปกนะครับ
ค่ะ นะคะ เงิน400บรรยากาศนะคะ ข้างบนกับที่นี่ พระ
ที่นี่ก็เป็นปูองค์ดำเนาะ
แล้วก็ไม่ใช่พระด้วยค่ะเป็นปูองค์ดำ
บริเวณนี้เนาะ
นี่ค่ะเป็นปูองค์ดำเนาะค่ะ ข้างบนเนาะค่ะเนาะ สาธุสาธุนะคะเนาะนี่คือว่าเฮาสิมาขอตัวเลขกับปู่องค์ดำเนาะค่ะมื้อนี้ค่ะ
ดูในแก้มปูเห็นไหมเห็นเลข
ขอโชคขอลาภกับปู่องค์ดำเด้อค่ะอยู่ที่เนิน 400เนาะค่ะเนาะ
ดูก่อนเห็นไหม
ให้ปู่องค์ดำให้โชคให้ลาภ
นี่ในแก้มปูเลย มีเลขอีกไหมให้ดูก่อนนะ
กับ FC เนาะค่ะนะกับลูกหลาน ปกปักรักษาลูกหลานให้เดินทางปลอดภัยในเด้อค่ะ
บริเวณนี้นะครับเป็นรอยพระพุทธบาทนะครับเป็นจุด
ค่ะ
นะครับ
นี่นะคะเนาะ
เป็นรอยพระพุทธบาทนะครับซึ่งอาจารย์พินแต่สีมาพอเหรียญอยู่ในรอยพระพุทธบาท
นะ
นะครับแต่จะมีสองนะครับสองห้อยเนาะ
ไหน
นะครับแม่นครับ
อ๋อ
นะครับห้อยหนึ่ง
พุทธบาทเลขไปออกตรงนั้นเลย
อ๋อเป็นรอยพระพุทธบาท
มันทำออกตรงรอยพระบาทเลยถ้าแกให้แกเห็น
รอยพระพุทธบาท
นี่ค่ะสิมาเอาตัวเลขอยู่นี่เด้อค่ะรอย
ดำอยู่ จะสวด
อืม
พระพุทธบาทอยู่นี่เด้อค่ะ
ปู่จะให้ไหม ตอนแรกมันออก614สามตัวเนี่ย
โอ้เข้าสามตัวเลย
ก็ดังขึ้นมาครับ
อืม
จะดังขึ้นมาทีนี้พอ มาประจำทุกประจำอย่างนี้ก็ได้สร้างเลยทีนี้
ครับ
มันไล่งวดเนาะ
เข้าหลายงวดต่อหลายงวดเขาก็เลยมีคนใจบุญมาสร้างให้
ครับ
ครับผม
อ๋อ
มีเจ คนไหนบางก็ผมก็ไม่ร่วมกันแต่คนบริจาคเงินมาเยอะอย่างนี้นะ
ครับ
อืมครับผม
ครับนายกอะไรบ้าง
อืม
ครับติดพันด้วย
ครับ
ตอนนั้น
ครับผม
นายก ทำไมนายกถึงต้องมาสร้าง
นายกเงินแต่เมื่อก่อนเป็นผู้ใหญ่
นายกเงินครับ
เขา
บ้านเนี่ย
แต่ก็เป็นผู้ใหญ่บ้านแต่ก่อนครับ
บน เขาบนบ่
อืม
เขาไม่ได้บนหรอกผมเดี๋ยวบนไว้
อ๋อ
ถ้าได้เงินมาสร้างอย่างนี้นะ
ครับ
กับเบาทีบนไว้
ครับ
ก็ได้เงินมาก็ได้สร้างจริงๆอย่างนี้นะ
ครับโอ
อืม้
ได้เล็กได้เลขเขาเลขมามันก็เข้าไล่งวดอย่างนี้ก็ได้เงินมาแล้ว
อืม
ให้นายก
เป็นคนรวบรวมสร้าง
ขับรวมสร้างคนละนิด
อืม
อ๋อ
คนละหน่อย
ครับ
ครับผม
ครับบริจาคคนละ300 400ทุกคนอย่างนั้นแหละ
อืม
ได้สร้าง
มาวันนี้เนี่ยอาจารย์จะพาเอาแบบไหนครับเนี่ย
ถ้าเอาเหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมคือ
ครับ 100 กว่าบาทครับ
จะเอาที่รอย
รอ
จำรอยพระบาท
พระพุทธบาท
ครับ
แล้วก็จุดธูป
จุดธูปครับ จุดธูปออกมาแล้ว
ถ้าฝั่งรอยพุทธบาทไม่ขึ้น
อ๋อ
ครับ
ก็จะเอาเป็นเลขธูปเนาะ
เอาเป็นเลขธูปครับ
ครับผม
กับไฟM100ครับ
ฝาเอ็มร้อยด้วยโอ้
ครับ
ครับ
แล้วพอตรงนั้นก่อนเนี่ยก็เดี๋ยวมาเปิดไฟM100
ดูแล้ว
อืม
นี่ก็ธูปแค่นั้นแหละถ้าแกไม่ให้ตรงนั้นนะ
อืม ครับ
ถ้าแกให้มันขึ้นมาเลยขึ้นมาดำเลยแหละ
พวก อ๋อ
มันเขาเขียนให้เลยเลยครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
ครับแต่สวดมาอย่างนั้นแหละเคยออกอย่างนั้นแหละ
ครับ
อื
ครับผม
ม
ครับ
ขอจากปู่องค์ดำนะคะ
อาจารย์พินิจจะเคยเอาตรงนั้นแม่น
แม่นครับ
อ๋อตรง
ได้สร้างเลยเพิ่งได้ทุกมาสร้างตลอดยกบ้านทยอ
อืม
พามาผมไปขอเลขตรงรอยพระบาทเลยแต่ก่อน
ค่ะ
ไม่มีอะไรเลยเป็นรกเป็นปลาเป็นรกไก่ก็ไม่มีอะไรมีตอนนั้น
ค่ะ
ได้คอทีเดียวได้มา3 ตัวเลย
อืม
ครับ
มาขอแล้วก็ถูกสามตัวค่ะ
นี่มาเรื่อยๆครับตรงตัวตรงเลยครับ
ค่ะแล้วก็
ตอนนั้นมันออก อ๋อปี61
ค่ะ
นี่แหละ
แล้วก็ถูกสามตัวแล้วก็มาขออีกเรื่อยๆก็ถูกตลอดค่ะ
ครับ ถูกตลอดครับ
อ๋อถูกสามตัวสองตัวมาตลอดเนาะค่ะเนาะ
ถูกสามตัวสองตัวมาตลอดครับ
ค่ะ ในปีนี้อาจารย์เพิ่งมางวดแรกเนาะค่ะเนาะ
ครับเพิ่งมางวดแรกครับ
เพิ่งมาครั้งแรกงวดแรกงวดนี้เนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ
นี่เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเพชรพารวยสิพาไปเบิ่งเลขธูปเด้อค่ะ
ตรงใบหู
อ่ะ นี่พาไปตามเบิ่งเลขธูปเนาะค่ะเนาะว่าสิได้ตัวใดเนาะค่ะอาจารย์พินเพิ่นก็
มีอะไรตรงใบหู
แต่ก่อนมีเลขนะแต่ก่อน
มาจุดธูปขอ ตัวเลขให้เนาะค่ะเนาะ
เป็นเลข
เสี่ยงโชคเสี่ยง
เรา
ตัวเลขให้เนาะค่ะเนาะเฮาก็มาเบิ่งกันเนาะค่ะว่าเ
พระพุทธบาทนะครับ
71 ตรงใบหูใบหู
พิ่นสิได้ตัวใดเนาะค่ะเนาะไป เพชรพารวยพามาเบิ่งเด้อค่ะนี่ค่ะเนิน 400 คือว่าเพชรพารวยมางวดแรกเนาะค่ะเนาะ
ใหญ่แห้งนะครับชัดเจนเนาะ แล้วก็ฝาเอ็มร้อยเปิดได้ก็ได้ 778เลขทูปก็
เพิ่งมางวดแรกเด้อค่ะไป มาเบิ่งกันเด้อค่ะเลขธูปเพิ่นสิได้ตัวใดเนาะค่ะเนาะ
891 นะครับท่านผู้ชมเนาะ
แล้วก็เลขรอยพระพุทธบาทนำเด้อ
ให้พี่น้อง
ปีนี้รอบปีนี้
ค่ะนี่ค่ะ
พิจารณาเอา
เป็นยังไงบ้าง
เบิ่งเด้อค่ะ
นะครับเสนอแต่แค่
มากี่ครั้งแล้ว
เลขธูป
แนวทางเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม
ครับรอบปี
อ๋อนี่ค่ะ
เพิ่งมานี่แหละครับ
เพิ่งมา
891 เนาะค่ะเนาะ
ในรอบปี
ปี
891เด้อค่ะ
67
67
เพิ่งมานี่ครั้งแรก
891 เด้อค่ะเลขธูป
เพิ่งมานี่ครั้งแรกครับ
ผู้ชม
โอ้แต่ก่อนมาประจำใช่
891
เนิน
ไหมครับ
แต่ก่อนมาประจำ
400 นะครับที่โด่ง
โอ
891 ค่ะ 891
ดัง้มานะครับ
วันนี้ก็
นะครับ635กับ 8558นะครับท่านผู้ชม
นี่เนาะค่ะเราก็มาเบิ่งเลข
ฝาเอ็มร้อยที่เปิดได้ก็คือ 778 นะครับเลขทูปกับ 891 นะครับ
พระพุทธบาทนะคะรอยเท้านะคะรอยเท้าอยู่บนเนิน 400 เด้อค่ะนี่ค่ะ
อาจารย์พินนะครับ
อาจารย์พินเพิ่นเห็นตัวนี้เนาะค่ะเนาะเพิ่นเห็น
อาจารย์พินเนาะ
635เนาะค่ะ 635 FC ส่องเบิ่งเด้อค่ะว่าสิเห็นเลขตัวใดเนาะค่ะเนาะ
พี่น้องโชคมาโชคหมานำด้วยนำด้วยทุกท่านนะครับ ห้องสำนักแค่แนวทางขนาดเด้อพี่น้องนะครับผมก็ได้ไป
635เด้อค่ะเพิ่นเห็น 635ตัวดำๆเนาะค่ะเนาะเลขตัวดำๆบักอย่างงามๆเด้อค่ะเพิ่นว่า
ลอง
อ่ะส่องเบิ่งเด้อค่ะ FC ส่องเบิ่งแล้วหาเห็นคือเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
คนตัวทิ้งกันนะครับลำๆด้วยคิดสิ่งไหนก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับ
แต่ว่าเพิ่นน่ะเห็น 635เด้อค่ะเพิ่นได้ 635
สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอ ยุติการไลฟ์สดเพียงเท่านี้เนาะให้พี่น้อง
635
โชคดีโชคหมานนะครับ
ส่องเบิ่งค่ะว่า
ลำด้วยทุกท่านนะครับ
ส่องเบิ่งเด้อค่ะส่องเบิ่ง
พี่น้อง กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามช่อง YouTube ทั้งสองช่องนะครับ ช่องสีของเราพุ่มที่ยี่และก็ช่องสาวสีของพาเลาะน้ำแหน่นะครับ
เพิ่นเห็น 635เนาะค่ะ 635ตัวสีดำจึ้งครึงเลยเด้อค่ะตัวบักอย่างใหญ่เนาะค่ะเนาะ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ส่องเบิ่งนำกันเด้อค่ะแล้วหา FC เห็นตัวใดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เห็นคือเพิ่นบ่เนาะค่ะเนาะ อาจารย์
ครับ
อาจารย์มาชี้ให้หนูเบิ่งใหม่หน่อยดูอยู่ตรงไหนอาจารย์เห็นตรงไหน635นะคะเนาะเดี๋ยวให้อาจารย์พินมาชี้ให้ดูใหม่เด้อค่ะ
มันจะหายหรือมั้ง
ว่า FC จะเห็นเหมือนกันหรือเปล่าเนาะค่ะเนาะ อาจารย์ชี้ให้ดูหน่อยเด้อค่ะ
เดี๋ยวดูก่อนมันหายยัง มันหายแล้วครับ ไม่เห็นแล้ว
ไม่เห็นแล้ว
ครับไม่เห็น
ตรงนี้หรือเปล่าอาจารย์
แถวนี้แหละแต่มันไม่เห็นแล้วนี่
ค่ะ
หายแล้ว
แต่ว่าอาจารย์เห็น635เนาะค่ะเนาะ
635ครับ
ค่ะ635ตัวอย่างใหญ่เลยเด้อค่ะ
ตัวจังใหญ่เลยแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ
แต่มันหายแล้วแต่มันขึ้นมาไม่นานแล้วอย่างนี้แล้วขึ้นมาไม่นานแล้ว
ค่ะ
แต่ขึ้นมาตัวใหญ่นะตัวดำเลยเมื่อกี้
ค่ะอาจารย์
แล้วกล้องหัวนานนี่ไม่ได้ชัดเมื่อกี้
ค่ะอาจารย์มาเอาทุกทีก็จะเอาอยู่ตรงนี้เนาะค่ะเนาะรอยพระพุทธบาท
ตรงนี้แหละครับ ครับ
แล้วก็จะถูกตลอดเนาะค่ะเนาะ
ถูกตลอดตรงนี้แหละ
ค่ะมาเอาที่รอยพระพุทธบาทเด้อค่ะ
ครับ
635เนาะค่ะเนาะ
ครับ
แล้วก็อีกเลขตัวหนึ่ง8558คือเลข YouTube ที่มาด้วยกันเนาะค่ะเนาะเห็นเด้อค่ะเนาะ8558เนาะค่ะเนาะ
YouTube ครับ ครับ
เดี๋ยวเพชรพารวยก็สิพาไปเบิ่งเลข ธูปแล้วก็ สรุปเลขของอาจารย์ที่เพิ่นเห็นมื้อนี้เนาะค่ะเนาะไป
ครับ
เพชรพารวยสิพาไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้เด้อค่ะ ตัวเลขที่อาจารย์เพิ่นเห็นเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เลขธูป เลขธูปอันไหนเนาะค่ะ
นี่คือชุดนี่ครับ
เลขธูป9เอ้ย891นะคะเนาะ891ก็เลขฝาM100 778เนาะค่ะเนาะ
ครับ
แล้วก็เลขที่อาจารย์เห็นในรอยพระพุทธบาทเนาะ
ครับ
635เนาะค่ะ 635
ครับ ตัวใหญ่เลยเหรอครับ
ค่ะ ตัวยังใหญ่ แล้วก็เลข58นี่คือ YouTube มาด้วยกันมาเห็นเนาะค่ะเนาะ
ครับ
YouTube มาเห็นเนาะค่ะเนาะ
ครับ
อันนี้คือเป็น เลขของอาจารย์พินที่มาเอาให้เนาะค่ะ635อาจารย์คะอาจารย์มั่นใจตัวใดเนาะค่ะเนาะ
มั่นใจตัวนี้ครับ
อ๋อมั่นใจ635เนาะค่ะเนาะ
ครับ
635แล้วก็778นี่เป็นเลขฝา M100 เนาะค่ะเนาะ
ไฟ M100 ครับ
ฝา M100
มันเคยถูกไฟ M100 ประจำนะแต่ก่อนนะ
อ๋อค่ะ
ครับ
ฝา M100 เนาะค่ะเนาะ 778
ครับ งวดก่อนเปิดไฟ M100 15มันออก15จริงๆนะ
อ๋อค่ะ
ครับ
งวดนี้อาจารย์มาปีนี้อาจารย์เพิ่งมาครั้งแรกเนาะค่ะเนาะ
มาครั้งแรกครับ
อ๋อมาครั้งแรกค่ะ
ปีใหม่นี้ครับเพิ่งมาครับ
ปีใหม่นี้ ค่ะ เพชรพารวยก็มาครั้งแรกได้มาทำคลิปอยู่นี่ครั้งแรกเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ
ครับ
อ่ะ อ่า
ออก70นะ
ค่ะ
ครับมันออก70
อ๋อ คือว่าอาจารย์มาทีไรก็ถูกทุกทีเนาะค่ะเนาะ
ครับถูกนะ
อืม
มันออก70ตอนนั้น
ค่ะ
ไม่เคยมาเพิ่งมานี่อีก
ค่ะ งวดนี้อาจารย์ก็มาครั้งแรก ในปีนี้คือว่า มาเสี่ยงโชคให้ FC แล้วก็ ท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ เป็นแนวทางในงวด16
ครับ
เมษายนเนาะค่ะ16 เมษาให้ได้โชคให้ได้ลาภในกันเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ
16 เมษาเด้อค่ะ เนิน 400 ตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ครับศักดิ์สิทธิ์ครับ
ค่ะศักดิ์สิทธิ์อยู่บนเขานะคะเนาะอยู่บนเขา
อยู่ติดเขตเขมรแล้วครับ
ค่ะ ติดเขตเขมรเนาะค่ะเนาะบนเขาติดเขตเขมรเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะนั่นเป็นปู่องค์ดำ
องค์ดำครับ
ค่ะ เป็นปู่องค์ดำเป็นปู่พญานาคป่ะค่ะ
เป็นปู ไม่รู้เหมือนกันนะครับเขาเรียกว่าปูองค์ดำรอย
อืม
เนิน400
ค่ะ
รอยพระบาทนี่นะครับ
ปู่องค์ดำเนิน400นะคะ แล้วก็มีรอยพระบาทเนาะค่ะเนาะส่วนมากจะมาขอตัวเลขจากรอยพระบาทเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ แกให้เลขแม่น
โอ้ ค่ะ
แกให้เลขแม่นมาตลอดเลยให้ได้สร้างได้อะไรได้อย่างนี้นะได้ทำ
อืม
ดีดีจริงๆแหละใครคนมีดวงมีโชค
ค่ะ
ก็ได้เงินได้อะไร
ค่ะ
ครับได้เลขได้ตัวเลขได้เงินอย่างนี้
ค่ะ
ครับ
งวดนี้เนาะค่ะเนาะงวด16 เมษายนเด้อค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ เนิน400เป็น อยู่บนภูเขาติดเขมรเนาะค่ะเนาะเป็นสิ่งเขาเรียกอะไรนะ
ครับ
เป็น สถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะเนาะ
ครับ
อยู่
มีทีเดียวตรงนี้แหละ
ค่ะ อยู่บนเขาเนาะค่ะเนาะสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เด้อค่ะ คือว่า FC ของเพชรพารวยก็บ่เคยมาเนาะค่ะเพชรก็เพิ่งมาครั้งแรกอะมาถ่ายทำให้ผู้ชม ได้เห็นได้เบิ่งนำกันพร้อมกันในงวดนี้เนาะค่ะเนาะ ตัวเลขนี่ก็อย่าลืมเด้อค่ะเอาไปเสี่ยงโชค เพื่อมีโชคมีลาภแล้วก็ได้มาทำบุญนำกันเนาะค่ะเนาะ ได้มาทำบุญ มาซอยสร้างถนนหนทางขึ้นมาเนาะค่ะ ที่นี่ขึ้นมาลำบากเด้อค่ะนี่ค่ะ นี่เนาะค่ะเนาะ ทางเนาะค่ะทางขึ้นมาลำบากเด้อค่ะนี่ค่ะ ทางขึ้นมาลำบากเด้อค่ะกว่าจะขึ้นมาถึงภูเขาได้เนาะค่ะนี่ค่ะ อ่ะ นี่เนาะค่ะเนาะ คลิปนี้เพชรพารวยกะ ขอจบคลิปเท่านี้นะคะเนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวยเนี่ยเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้เพชรพารวยคนละไลค์คนละแชร์เนาะค่ะเนาะ เพื่อที่จะได้หาคลิปดีๆหาตัวเลขดีๆให้ FC เนาะค่ะเนาะคลิปนี้เพชรพารวยก็ขอขอบคุณอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์พินเนาะค่ะเนาะค่ะ ก็ สวัสดีเนาะค่ะเนาะ